ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา ยายปริศนา เชิญเลยครับ
ก็
ครับ
ครับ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 พี่ก็
อ้าว
ก็คือผมอ่ะ
อ๋อ
ผมมาอยู่กับพ่อกับแม่ใช่ไหมพี่อยู่กับครอบครัวใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยพ่อผมอ่ะ ไปเจอบ้านหลังหนึ่งพี่ ไปเจอบ้านหลังหนึ่งเขาให้เช่าพี่แต่บ้านใหม่นะแต่บ้านใหม่นะพี่ไม่รู้ว่าทำไมเจ้าของเขาไม่อยู่นะ
ครับ อืม ครับ
แล้วมันเป็นบ้านใหม่แล้วให้เขาให้เช่าถูกพี่
เป็นบ้านกี่ชั้นเป็นบ้านไม้หรือบ้านปูน
สอง บ้านสอง ข้างล่างเป็นปูนพี่ข้างบนเป็นไม้ครับผมหลังใหญ่มากพี่
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
ผมก็พ่อผมก็ว่าเอ้าทำไม พ่อผมก็สงสัยกับแม่ผมว่าทำไมเขา ไอ้นี่เขาคือ เขาทำไมปล่อยเช่าแล้วเขาไม่อยู่เองนะพี่
ราคาถูก เออ
ครับและทีนี้
ๆครับ
แล้วทีนี้ก็ย้ายของย้ายอะไรพ่อกับแม่ผมก็ย้ายของเข้ามาอยู่พี่
เออ ครับ
แป๊บนึงนะพี่นะ
เสียงน้องหมาเหรอ
ใช่พี่
เออหมายถึงว่าหมาที่บ้านที่เราเลี้ยงบ้านหรือข้างนอกบ้านหรือยังไงเนี่ย
หมาผมเนี่ยแหละพี่
<chuckles> เออเออสายอยากจะเล่าเรื่องด้วย
โอเค แล้วก็
<chuckles> ครับ
แล้วทีนี้ก็ย้ายของเข้ามาอยู่พี่
อืม
ก็ ปกตินะพี่ก็ปกติก็อยู่ปกติไปเนี่ยพี่ แล้วทีนี้คืนหนึ่งพี่คืนหนึ่ง พี่เป้
อืมอืม
เคยหักพี่เป้เคยหักเล็บไหมพี่
เคยหักเล็บไหมไม่เคยหักแต่ว่ามีแต่เล็บหัก
เสียงหักเล็บเหมือนเราเวลาเราตัดเล็บอะพี่
อ๋อดังแป๊กแป๊กเงี้ยนะ
ใช่พี่
เออเออทำไม
ผมอะ แม่ผมมานอนอยู่ข้างบน กับพ่อผมใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วผมมานอนอยู่ข้างล่างกับพี่ชาย
ครับ
ผมอะจะได้ยินเสียงทุกคืนพี่
เหมือนคนตัดเล็บอย่างนี้ใช่ไหม
ตรง ใช่พี่
อ่า
ได้ยินทุกคืนพี่ผมนอนคุมโปงนะพี่แต่ว่าผมก็ เปิดตามาหน่อยนึงแล้วผมก็ฟังพี่
ครับ
ว่ามันอยู่ตรงไหน
เออ
มันจะอยู่จุดเดิมตลอดเพราะว่าจิ้งจกก็ไม่ใช่พี่
เออ
แต่ว่าจิ้งจกก็ไม่ใช่เนี่ยผมได้ยินเนี่ยเป็นเดือนพี่
ครับ
และทีนี้ และทีนี้
อืม
และทีนี้แม่ผมอ่ะแม่ผมเขาก็ฝันแล้วเขามาเล่าให้ฟังพี่
ว่า
เขาว่า มียายคนหนึ่งพี่มียายคนหนึ่ง
อืม
อยู่ตรงเสาบ้านนะพี่
เออที่เช่าอยู่นะ
ตรง
เออ
ใช่พี่
ครับ
ตรงที่มันดังนะพี่ตรงที่เสียงหักเล็บดังอ่ะ
เออ
ยายคนเนี้ย หัวขาวหัวขาวพี่หัวขาวขาว
อืมอืม
ผอมๆ ตาดำๆพี่ตาขอบตาดำๆอะพี่
อืมอืม
เขาบอกว่าให้มา ทำศาลให้ถ้าอยากให้ร่ำรวยอะพี่
อืมอืม
ต้องทำศาลให้เขาอยู่เขาว่าอย่างนี้ แต่แม่ผมก็ไม่ได้ทำนะพี่
อืมไม่ใช่บ้านเราอะเออ
ใช่พี่แกอยู่
ครับ
แกอยู่ตรงเสากลางบ้านนะพี่เสากลางบ้านอยู่ข้างบนน่ะ
ครับ
แล้วแกชี้ให้แม่ผมชี้ตรงเสาอ่ะให้แม่ผมดูตอนอยู่ในฝันอ่ะ มันขึ้นเป็นเลขสีแดงพี่ สองตัวครับ
อืม อืม
แล้วแม่ผมก็ตื่นแม่ผมก็ตื่นแล้วแม่ผมก็มาดูมึง ตื่นเช้ามาแม่ผมก็มาดูมันมีเลขจริงๆพี่
อืม
แต่แม่ผมไม่ได้ซื้อพี่
ครับ
ครับแล้วก็ <coughs> ผ่านมา อันนี้ไม่ได้ฝันนะพี่อันนี้ไม่ได้ฝันนะ
ครับ อืม
พอผมออกมาเยี่ยว
ครับ
อยู่หลังบ้านผมอะมันจะมีคอกไก่คอกเป็ดใช่ไหมพี่ห้องน้ำเก่า
อืม
ผมมองไปอะพี่ผมมองไปผมเจอยายอะพี่
ยาย
เจอยายคนนั้นน่ะ
ครับ
อยู่บนหลังคาพี่เขายืนบนหลังคา
โอ้ยเออ หลังคาบ้าน
ใช่หลังคาไอ้คอกไก่ตรงหลังบ้านนะพี่
อ้อ อ๋อหลังคาคอกไก่ครับอืม
และทีนี้ พี่ผมก็เจอแต่พี่ผมอ่ะ มันบอกว่ามันก็เจอแต่ว่ามัน ไม่รู้ว่ามันเจอตรงไหน ในบ้านนะพี่
อืม ครับ
<laughs> นี่นะครับมีประมาณเนี้ยพี่
ครับ อ้อแล้วได้สรุปยังไงคือว่ายายคือเขา
อ่า
ยังไงเออ
สรุป สรุปนี้ก็คือ แม่ผมไปถามเจ้าของบ้านนะพี่
เออเออ
เป็นแม่ของเจ้าของบ้านนะพี่
เป็นแม่ของเจ้าของบ้าน
ใช่ครับพี่
เออ แล้ว
แล้วแล้วแกอะพี่ ที่ว่าแกอยู่ไม่ได้อะพี่ ที่ว่าแกอยู่ไม่ได้อะตรงหิ้งพระมีกระดูกแม่แกพี่
อ่า
และแกทำบ้านใหม่พี่เป้คิดว่าทำบ้านใหม่แล้วอยู่จะอยู่ได้ไหมพี่มันก็ต้องอยู่ได้ใช่ไหมพี่
ครับ อืม
เขาทำบ้านใหม่ปุ๊บเขาอยู่ได้อาทิตย์เดียวพี่เขาไปเลย เขาไปทำบ้านหลังใหม่อยู่หนีเลยพี่ใช่พี่ออกเลยออกจากบ้านเลยใช่ครับ
เจ้าของบ้านอ่ะนะ ลูกแกนะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาไอ้นี่พี่เขา สีเทาอะพี่เขา
อ๋อ
ทำสีเทาครับ อยู่ไม่ได้เขาบอกใช่ครับเขาบอกว่า
ยายแกไม่ชอบ แม่แกไม่ชอบ
ใช่ครับเขาบอกว่าผีหลอกเขาอะผีหลอกแต่เขาไม่ได้บอกว่าแม่เขานะครับ
อืม อืม
แต่
ครับ
ผมกับครอบครัวผมก็อยู่ได้2 ปีนะพี่
เออเออแล้วยังไงต่อมาถึงว่าอยู่ถึง2 ปีได้ทำอะไรให้กับยายเขาบ้าง
เขาไม่ให้ต่อเติมอะพี่
เออ ไม่ถึงว่าเข้าใจไม่ถึงว่า เราได้ไปทำบุญให้เขาหรือเอาอะไรมาไหว้เขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีไอ้นี่แหละพี่มีไหว้ไหว้อยู่บนบ้านนะพี่
อืม แล้ว ยายแกมาให้โชคลาภกับแม่เราบ้างไหม
นั่นแหละไอตอนมีแค่ตอนเดียวเลยพี่ตอนที่ชี้ตรงเสาบ้านตรงเสาบ้านเลยพี่
อืม แต่ก็ไม่ได้ไปแทง
ใช่ครับพี่
อืม
ตรงๆเลยโดนตรงๆเลยพี่ตัวแดง
อืม ก็คือประมาณนี้
ๆนี่ ครับพี่ครับ
เออเอออ่ะคือว่า คือขนาดเป็นลูกของยายแกนะ
ใช่ครับพี่
คือยังอยู่ไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกคืออาจจะไม่ชอบอะนะ
ครับ
ไม่ชอบว่าเฮ้ยตัวเองไปทำเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องสีเทาเรื่องผิดกฎหมายอะไรแบบเนี้ยนะก็เลยเหมือนถูกหลอกให้ไล่ตะเพิดออกจากบ้านหลังนี้
ครับ
นะครับ เออแล้วก็เลยต้องปล่อยให้บ้านหลังนี้ให้คุณเช่า แล้วก่อนหน้านี้เคยมีคนเช่าไหมเช่าก่อนไหม
ครับพี่แล้วเช่า ครับพี่
หรือไม่มีแล้ว
ไม่มีเลยนะพี่ผมคือเขาทำบ้านใช่พี่คนแรกเลยคือทำบ้านใหม่กิ๊กเลยเอ้าทำว่าผมก็ว่าทำไมเขาไม่อยู่
ครั้งแรกเลยคนแรกเลยเหรอ เออเออเออ อืมครับ ก็อยู่มาถึง2 ปี
เขา ใช่ครับพี่แล้วผมก็ออกแล้วเขาเพิ่งมาบอกว่าเขานี่ครับ
ครับ ว่า
ว่าโดนผีหลอกแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าแม่เขาครับ
เออเออเอา ไม่เป็นไรก็ถือว่า
ครับ
เขาอาจจะเลือกนะเลือกบางคนที่อยาก มาอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ
ครับพี่แต่ว่าก็
เอานี่คือครับอ่ะ
ขนาดลูกนะพี่ขนาดลูกก็ยังโดนนะพี่นะ
เออบางทีไม่ชอบไง ไปทำเรื่องอะไรแบบนี้ในบ้านอ่ะบางที
ครับพี่
พ่อแม่เราเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ชอบนะครับแม้กระทั่งเป็นลูกตัวเอง
ครับ
นะเออเอาโอเค
ครับพี่ครับ
นี่คือเรื่องราวสั้นๆนะครับยายปริศนา
สั้นๆพี่สั้นๆ
ขอบคุณมากนะอุตส่าห์ขี่มอเตอร์ไซค์อุตส่าห์ขับรถกลับมาจากที่ทำงานแล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังนะคุณวันเกษมนะ
ครับพี่ครับ ครับพี่ครับ
เออได้ครับ
ผมติ่งก๊อกๆอยู่แล้วพี่
เอออ้าวขอบคุณมากที่ติดตามนะแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะแต่ก็ถ้าเป็นครั้งหน้ายังไงก็ไม่ต้องรีบแบบนี้นะอันตรายนะ
ครับ ครับครับ ครับพี่เวครับ
โอเคได้ครับขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ ครับพี่เป้เช่นกันครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ